เฮ้ยทุกคนตอนนี้มีจำนวนคนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้ติดตามช่องพี่วิกนะครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ และกดติดตามพี่วิกทั้ง Facebook Fanpage IG ของพี่วิกด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็กลับเข้ามาอีกครั้งเช่นเคยสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเอาชีวิตรอดภายในคืนฮาโลวีนกันนั่นเองอ่าถึงวันฮาโลวีนมันจะผ่านมาแล้วก็ตาม <laughs> แต่ว่าแมปนี้มันเพิ่งออกมากันนั่นเองคุณผู้ชมเห็นผีด้านหลังเราไหมฮะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะแต่ในทางกลับกันมันก็น่ารักมากๆเลยนั่นเองภายในคืนวันฮาโลวีนเนี่ยถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเดินตามบ้านนะฮะโดยที่เราเนี่ยจะมีถุงถุงนึงนะฮะเพื่อทำการไปขอขนมถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมซึ่งโชคดีนะครับเราก็จะได้ขนมนะฮะแต่ถ้าเกิดโชคร้ายฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะโดนด่ากลับมาก็เป็นไปได้นะฮะโดยที่วันนี้นะครับเราจะทำการ roleplay เป็นเด็กเหล่านั้นกันนะฮะและถ้าคุณผู้ชมดูภายในช่องวิดีโอของเราฮะเรามีสามอย่างหลักๆด้วยกันนะอย่างแรกเลยก็คืออาวุธกันนั่นเองนะฮะแล้วอย่างที่สองจะเป็นในเรื่องของขนมระหว่างทางนะครับและอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของยาเพื่อทำการฮิวเลือดตนเองกันนั่นเองใช่ฮะคุณผู้ชมเราอาจจะต้องมียาเพื่อทำการฮิวเลือดตนเองเลยนั่นเองนะครับมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อยากให้มี อี พี ที่สองนะฮะผมขอให้คลิปนี้เนี่ยถึง หนึ่งพัน ไลค์ละกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นหมู่บ้านของเรากันนั่นเองนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นแมปบอกนะฮะว่าภายในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังนะฮะแล้วมีอะไรกันบ้างนะฮะซึ่งบ้านของเราจะอยู่ด้านบนซ้ายมือนั่นเองนะครับส่วนตรงกลางนะฮะจะเป็นสถานีตำรวจนะฮะแล้วก็ไอ้สีดำสีส้มนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของ store นะฮะซึ่งภายในแมปนี้น่ะจะมีเด็กอยู่ทั้งหมดสองกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกเลยก็คือเด็กดีนะฮะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือเด็กเลวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราอยากซื้อของอะไรนะฮะที่มันดีนะฮะก็ไปของร้านเด็กดีนะแต่ถ้าเกิดอยากซื้ออะไรที่มันรุนแรงนะฮะก็ไปร้านเด็กเลวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม roleplay กันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมโอ้สวัสดีครับทุกคนซึ่งอันนี้เป็นหลังแรกของเรานะฮะเราจะทำการกิ้งกิ้งนะฮะสวัสดีครับคุณลุงผมขอขนมหน่อยได้ไหมฮะทำไมต้องเอียงคอวะ <laughs> ทำไมต้องเอียงคอโอ้โอ้ นี่คุณลุงเป็นหลังแรกคุณผู้ชมของคลิปนี้นะฮะแล้วคุณลุงแกก็ไม่ตอบรับเราด้วยนะฮะเราต้องเริ่มปฏิบัติการการใส่หน้ากากของเรา <laughs> และหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะทำการทุบของที่อยู่ภายในบ้านของคุณลุงนั่นเองนะฮะซึ่งโชคดีนะฮะของก็จะแตกแต่โชคร้ายนะฮะคุณผู้ชมก็จะเจอม็อบในรูปแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่จักรยานก็เอาเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมเอ่อตรงนี้มีอะไรบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดีดูก่อนดีนี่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 เดี๋ยวก่อนนะนี่เน่นี่เนี่ยโอ้ my god ทำไมเจอสองตัวเลยวะคุณผู้ชมโคตรน่ากลัวนะฮะแล้วก็มีดอกดำๆในรูปแบบนี้ด้วยนะฮะโอ้ยมีกระจกคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเปี้ยง <laughs> เราสามารถปาของใส่กระจกได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นความเลียวมากๆเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าด้านหน้าของบ้านของลุงเนี่ยไม่มีถังขยะนั่นเองนะฮะมาดูหลังที่สองกันดีกว่าคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณลุงเชฟผมขอของกินหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห บ้านนี้น่ารักมากครับคุณผู้ชม ซึ่งข้อดีของมันนะฮะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะทำการแสดงกิริยาในรูปแบบนี้ได้กับ เอ ไอ ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชม แต่เกิดบ้านหลังไหนนะฮะให้ขนมกับคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมไม่สามารถทำการทุบหรือว่าทำลายข้าวของนะฮะของบ้านหลังนั้นได้นั่นเอง แล้วบ้านบางหลังนะฮะคุณผู้ชมก็อาจจะมีตำรวจนะฮะอยู่ด้านหน้าบ้านในรูปแบบนี้ ถ้าเกิดเราเข้าไปทำลายนะฮะเราก็จะโดนตำรวจจับแล้วก็ไปอยู่ในสถานีตำรวจนั่นเองนะฮะโคตรน่ากลัวคุณผู้ชม ไหนลองดูหลังนี้สิ สวัสดีครับคุณลุง ผมขอของกินหน่อยได้ไหมครับ please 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 <laughs> ไม่ได้เหรอ โอเค คุณผู้ชมเริ่มปฏิบัติการนี่แน่นี่แน่ดูทุบก่อนเลยทุบก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็น Easter egg เลยนะฮะคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นลูกโป่งอะไรประมาณนี้นะฮะที่เป็นม้า rainbow นั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการทุบได้เรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็ได้ point ด้วยนั่นเอง โดยที่ภายในเกมนี้นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยจะมี point อยู่ด้านบนขวามือนั่นเองนะฮะถ้าคุณผู้ชมทำลายเยอะนะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นเด็กเลวนะฮะแล้วก็จะได้ point เด็กเลวนั่นเอง แต่คุณผู้ชมได้ขนมเยอะนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ point ขนมมานั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายง่ายนะฮะเอาบ้านหลังนี้เลยดีกว่าคุณผู้ชมผมอยากลองมากเลยอ่ะผมหวังว่าเขาน่าจะให้ของเรานะฮะสวัสดีครับคุณยาย ผมขอของกินหน่อยได้ไหมครับ please please โอ้ รอตัวไปนะไอ้แก่ หลังอื่นบ้างคุณผู้ชมหลังอื่นบ้างหลังนี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมบอกเลยโคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะฮะสวัสดีครับคุณลุงเชฟคุณลุงเชฟนี่ต้องให้ผมแน่ๆอ่า คุณลุงเชฟนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะคุณผู้ชมที่ <laughs> ยืนเป็นจ่าเฉยเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยมันขยับได้ด้วยคุณผู้ชมโอ้โห เรียกง่ายว่ามันมองเราทุกฝีก้าวเลยนั่นเองนะฮะโคตรน่ากลัวคุณผู้ชมโอ้ทำไมบ้านหลังนี้มันดูใหญ่โตมโหฬารในรูปแบบนี้วะคุณผู้ชมอ่าสวัสดีครับคุณยายอยู่บ้านคนเดียวในรูปแบบนี้มีของกินปะล่ะเดี๋ยวผมเข้าไปช่วย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวคุณยายพูดอย่างนี้เหรอเออบวกก่อนเลยบวกก่อนเลยนะฮะเอ่อด้านนอกบ้านไม่น่าจะมีแล้วคุณผู้ชมเราสามารถเข้าไปด้านในบ้านได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านในบ้านเนี่ยก็จะโล่งๆในรูปแบบนี้นะฮะแล้วแต่หลังเลยนั่นเองนะครับอันนี้ไม่น่าจะมีแล้วว่ะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมมันน่ากลัวบ้างอย่างนี้วะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> โคตรหลอนคุณผู้ชมโอเคเราออกกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะโดยที่เราเนี่ยออกมาปุ๊บนะฮะเราก็เจอในส่วนของ shop เลยนะฮะซึ่ง shop เนี่ยมีทั้งหมดสอง shop อย่างที่ผมต้องการพูดไปนะครับ shop นี้จะเป็นเด็กดีนะฮะซึ่งภายในเด็กดีนะฮะเขาจะขายของที่มันแปลกๆแล้วก็ว้าวๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นจักรยานสกูตเตอร์นะฮะสเก็ตบอร์ดนะหรือว่าจะเป็นไอพ่นเจ็ตก็มี <laughs> โคตร hardcore เลยคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าแล้วมั้งฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่สิบกว่า point เองอ่ะคุณผู้ชมซื้ออะไรไม่ได้เลยนะฮะส่วนหลังข้างๆนะฮะก็จะเป็นของเด็กเลวนั่นเองนะฮะซึ่งเด็กเลวเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์การทำลายล้างโอ้โห ให้ตายเถอะคุณผู้ชมทำลายล้างจริงนะฮะอันนี้สิบอันนี้สิบห้านะฮะยี่สิบนะฮะยี่สิบห้าโอ้โหสามสิบนี่ถือเลื่อยกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม แล้วก็จะมี Easter egg เล็กๆนะฮะอย่างเช่นเปลือกกล้วยนะฮะแล้วก็จะมีเออเป็นลมนะฮะคุณผู้ชมอันนี้จะเรียกว่าอะไรลูกโป่งแล้วกันคุณผู้ชมลื่นๆนะฮะแล้วก็จะมีประทัดด้วยนั่นเองโคตร hardcore คุณผู้ชม โอเคโอเคเอาหลังนี้ละกันนะฮะสวัสดีครับคุณลุงผมขอของกินหน่อยได้ไหมครับผมพร้อมเลยนะโอเค ถือว่าเป็นการพูดคุยที่ดีคุณผู้ชมเราลองดูหลังนี้สิหลังนี้สิหลังนี้น่าจะไม่มีนะฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะแต่ว่าหลังนี้เราสามารถทำการขโมยของได้นะฮะคือบ้านแต่ละหลังเนี่ยคุณผู้ชมมันจะแตกต่างกันออกไปเว้ยบางหลังมีคนบางหลังไม่มีคนนะฮะแล้วเราสามารถเข้ามาขโมยของในรูปแบบนี้ได้เลยนั่นเองซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนั่นเองนะฮะเก็บมาคุณผู้ชมถึงเราจะเป็นเด็กดีก็ตามนะฮะแต่ว่าเราก็ยังเป็นเด็กเลวอยู่ภายในสายเลือด <laughs> โอเคอู้ห้าสิบสอง point ว่ะคุณผู้ชมโคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โห แสดงว่าผมน่าจะซื้ออะไรได้แล้วถูกต้องไหมคุณผู้ชมผมอยากได้สกูตเตอร์นะฮะหรือว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องวิ่งในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับสวัสดีครับคนขายเอาอะไรดีนะหรือว่าจักรยานดีไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมสเก็ตบอร์ดดีกว่านะฮะเพราะผู้ชายเนี่ยจะต้องใช้สเก็ตบอร์ดเออถ้าเกิดสกูตเตอร์ผมคิดว่ามัน easy มากจนเกินไปสำหรับเรานะฮะมาตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมอ่า โอ้โหแต่ละหลังอะไรมันจะใหญ่โตขนาดนั้นนะฮะด้านในนี้โอ้ด้านในนี้มี airdrop อีกแล้วคุณผู้ชมทุบไปคุณผู้ชมทุบไปนะฮะเราจะได้ของมาเยอะๆนะฮะแสดงว่าเราน่าจะซื้อเจ็ตไอพ่นได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมดูจากทรงแล้ว <laughs> โอเคไปฮะคุณผู้ชมเราออกกันดีกว่าให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมนี่ผมมาถึงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ดูจากทรงแล้วผมคิดว่าผมน่าจะมาริมทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้น่ะก็อยู่ภายในแมปของเรานะฮะเดี๋ยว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 มีอุปกรณ์ทำลายล้างนี่แน่นี่แน่เก็บของมาสักหน่อยนึงคุณผู้ชมด้านในนี้มีอะไรไหมเอ่ยด้านในนี้น่าจะไม่มีอะไรนะฮะคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมสเก็ตบอร์ดของเราเหมือนเดิมนะฮะมีอะไรที่สามารถทำการขโมยได้บ้างคุณผู้ชม <laughs> อาจจะมีแบบของกงของกินอะไรประมาณนี้ไงเออโอ้โห นี่เราสามารถที่จะอ้าเกือบเกือบเกือบคุณผู้ชมผมเกือบที่จะตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเรารีบออกจากตรงนี้กันดีกว่าฮะคุณผู้ชมมันดูหลอนๆแล้วมันก็ดูเหงาเงาก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม <laughs> เหงาจริงคุณผู้ชมและ เอ ไอ ที่แบบว่ายืนไปยืนมามันก็ดูแบบแปลกๆอะคุณผู้ชมคือปกติแล้วมันก็คงไม่มายืนในรูปแบบนี้หรอกถ้าเกิดอยู่ในชีวิตจริงนะฮะแต่ว่า เอ ไอ พวกนี้เนี่ยคือมันยืนกันได้อะคุณผู้ชมโคตรงงนะฮะมันยืนกันเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมโอ้ ด้านนู้นมีไหมอะคุณผู้ชมไหนดูซิโอ้ด้านนี้ก็มีโอ้โหทำไมด้านนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมมีค้างคาวด้วย ค้างคาวน่ารักนะฮะบ้านใครเอ่ยอู้สวัสดีคุณครูแสนสวยผมขอขนมหน่อยได้ไหมครับ please please oh my god <laughs> พร้อมแล้วสินะคุณผู้ชมอ่าไอ้นี่มันพร้อมแล้วเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้องไปหนึ่งทีเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมโอ้ตำรวจตำรวจตำรวจโอ้ โอ้โห ตำรวจยังเร็ว คุณผู้ชมเห็นตำรวจไหมฮะตำรวจโคตรมูฟคุณผู้ชมโอ้โห เอาหลังนี้ก็ได้วะคุณผู้ชมคือแบบว่าตำรวจมันวิ่งเร็วมากคุณผู้ชมผมนึกว่า Herobrine ถามจริง <laughs> สวัสดีครับคุณยายผมขอขนมหน่อยได้ไหมครับ please please อ่าคุณยายพร้อมบวกแล้วสินะผมผมทุบก่อนเลยนี่แน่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 เอาจริงแล้วอ่ะคุณผู้ชมผมคิดว่านะคนที่น่าจะให้ของเราได้ดีมากที่สุดเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่ใช่ใครเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเชฟนะฮะที่เขามีเขาหยับขาวๆเยอะๆในรูปแบบนั้นนะฮะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใจดีที่สุดแล้วฮะคุณผู้ชมว่าทุกครั้งทุกครั้งที่เราสุ่มมานะฮะเขาจะให้ของเราตลอดเลยนั่นเองนะครับเอ่อตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของโลกแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดเราจะทำการกลับไปที่เดิมของเรานะฮะเราจะต้องหา policeman ก่อนนั่นเองนะฮะและ policeman อยู่ไหนวะคุณผู้ชม <laughs> หา policeman ยังไม่เจอเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอ่าเดี๋ยวผมขอทำการวิ่งแป๊บนะฮะคุณผู้ชมอ่า policeman อยู่ไหนนะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาขอสี่หลังนี้ของเราเหมือนเดิมกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมซึ่งแต่ละหลังที่เราขอไปเนี่ยเราสามารถทำการขอซ้ำได้นะฮะแต่ว่าจะมีเวลา delay ด้วยนั่นเองนะสวัสดีครับคุณยายเอาเปล่าเอาใช่ไหมอ่ะได้เลย <laughs> โจมตีก่อนเลยคุณผู้ชมก่อนที่คุณยายจะเข้าบ้านนะฮะเพราะคุณยายเนี่ยชอบเรื่องมากที่สุดแล้วฮะคุณผู้ชมนี้แล้วก็อุ้ยชิชิชิเอาเหรอนี่เน่เอาเหรอเอาเหรอนี่เน่โอเคฮะคุณผู้ชมเราไปขอหลังตรงข้ามบ้านของคุณยายด้วยนะฮะสวัสดีครับผมถืออุปกรณ์พร้อมแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสั่นกระดิ่งไม่ได้อ่าอู้นี่คือเชฟใจดีของเราคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะอ้าว อ่าได้เลยเชฟโอ้โห ผมอุตส่าห์อวยเชฟไว้ตั้งนานนะฮะมีตรงไหนเราสามารถทุบได้บ้างคุณผู้ชมกระจกล่ะคุณผู้ชมกระจกทุบได้ไหมเนี่ยรู้สึกว่าจะทุบได้นะนี่เน่ก็ทุบไปหนึ่งแล้วหนึ่ง อี เอ ฮะคุณผู้ชมแล้วก็ถังขยะไปหนึ่งนะฮะแล้วก็จักรยานไปหนึ่งนะฮะนี่เรากำลังเป็นเด็กเกเรหรือเปล่าคุณผู้ชมทำไมเราขอของแล้วเราไม่ค่อยจะได้ของเลยนะฮะหลังสุดท้ายของเราแล้วฮะคุณผู้ชมภายในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับคุณลุงผมขอของหน่อยได้ไหมครับโอ้ อย่างน้อยนะฮะในความโชคร้ายของเรานะฮะก็ยังมีโชคดีอยู่นั่นเองนะครับและเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็คือวันฮาโลวีนกันนั่นเองนะฮะโดยที่เราเนี่ยทำการ roleplay นะฮะเป็นเด็กดีแล้วก็เด็กไม่ดีภายในเกม Minecraft กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนั่นเองแล้วก็อย่าลืมให้คลิปนี้นะฮะถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย